สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพร้อมสาวสีครับพี่น้อง มุมขาว โอ้ บ่แม่นมุมขาว
ขาวน้ำเงิน
<laughs> ขาวน้ำเงิน มาพี่น้องมา มื้อนี้คอหมูย่างครับพี่น้อง คอหมูย่าง มื้อวานนี้ย่างไส้ มื้อนี้คอหมูย่าง อันมื้อนี้นี่ซื้อเพิ่นมาครับ คอหมูย่างกับหูหมู หูหมู เอา
ว่ามัน
<laughs> พี่ มันสิเป็นกรุบๆ เด้พี่น้อง ตัวนี้เมนูกับแกล้มกับหยังก็ยำตีนไก่นะครับ ยำตีนไก่
ยำเล็บมือนาง
เออ ยำเล็บมือนาง โอ้ย <laughs> เอิ้นบ่สุภาพว่ะ ยำเล็บมือนาง มา ผักกับก็คือเก่าพี่น้อง มีผักโหระพา ผักชี ผักสลัด บักถั่วกับบักแตง ของมักสาวสี กับแจ่วน้ำบักขามพี่น้อง แจ่วข้นๆ มา บ่ระยะห่างพี่น้อง มาลองกรุบๆ แซ่บๆ นำกัน อยู่ทุ่งนาครับมื้อนี้ ลงเลยนี่
ลง
<laughs> เอาเลยเด้อพี่น้องนี่
ยำนี่ละก่อน
กินยำบ่ กรุบๆ ดีค่ะ ยำก็กรุบบ่ บ่
แมงวันก็กรุบ
ๆ แมงวันก็กรึบๆ กำลังมาเลยพี่น้อง โอ้ แจ่วบักขาม ส้มแปลมแปลมจักหน่อย เขาเอิ้นหยัง แปลมแปลมบ่
เจ้านี่ก็เปลี่ยนภาษาเพิ่นไปเบิดแล้วเจ้า
หึ เอาตัว เห็นว่าไง
มันฟุ้ง มันฟุ้ง
เมนูกับแกล้มพอดีพี่น้อง โอ้โห เพิ่นคือจัดให้ตอนใหญ่ให้เนาะ
เพราะว่าเจ้าเป็นแก้มใหญ่เนาะ
บ่ได้สดดอกครับเนี่ย
หืม
มันน้อย
สดโลด เดี๋ยวกินผู้เดียวก่อน
หืม จะกินแต่ยำหูไก่
<laughs> ยำหูไก่
ยำหูไก่ ยำตีนไก่ แซ่บบ่ ไปเบิ่ง
บ่จวดปานใด
หืม สดน้ำดิ
<laughs> เอาคนทองว่าบาป
มันเป็นไง 20 บาทของตอนวับวับ
<laughs> เบ่งใส่ว่ามันตอนหน่อย
แล้วจัดให้มีตอนใหญ่ๆ ไหม
แล้วว่าบ่าวท้าวกินแล้วว่ะ ตอนน้อยมันบ่พอคำ เอาเลย สลัด
ผักกับผักน้องสาว กำลังผักไอ้โหระพา คนนี้ไว้กำลังขึ้น พี่น้อง ผักโหระพาเนี่ย เขากินใบมันเบิดแล้ว เอาก้านมันไปเหน็บ
เอากิ่ง เอาก้าน
แม่น มันสิแตกพะเยาะพะแยะขึ้นมา โอ้
ข้อยยำยังบ่ทันขาดอยู่เด้อ หนังหมูเจ้า
มา
หูหมู
มันขาดไปสามตอนนะ น้ำจิ้มนัวดีขนาดพี่น้อง
เจ้าบ่ซิมเบิ่งบ่ ยำ
ขอชิมแล้ว
บ่
แซ่บบ่ ยังไง เจ้าเกลือเด้อเนาะ เกลือ
เตา เตา เตาดังฟืน
ดังถ่านก็ได้ แปลกเลย อันเขาเจ้า ยังว่ามาโฆษณา มาโฆษณาขาย
เพิ่นก็เว้าช้าๆ เนาะ ย้านเฮาฟังนำบ่ทัน
เตาหยังฟังอยู่ เตาเด้อ
ขายเตาหรือขายเต่าว่าติ
เรียกว่ามันเต่าเนี่ย กรุบกว่าหมู่บ้าน เป็นหยังคือว่าจั่งซั้น หมู่บ้านมันเหนียว
หมู่บ้านหยังก็ย่างไส้
ย่างไส้ หมู่บ้านกินเครื่องใน มื้อนี้กินหนัง กินหนัง มื้อหน้าแกงกินเนื้อ ก้อยบ่ ก้อยบักนาวบ่ มา เข้าท่าเลยเมนูกับแกล้ม
โอ้ ตอนใหญ่หลายยำบ่แหลก ตอนใหญ่หลายยำบ่แหลก เอาบ่บ่วงสด
บ่สดดอกเนาะพี่น้องครับ เอาแบบนี้ครับ
บ่าวท้าวนี่เพิ่นยำพร้อมกันสองข้างเลย
ยำได้พี่น้อง
ยำบ่ได้ ต้องยำได้ข้างเดียว
ก็ใส่ทั้งสองข้าง เอ้า บ่ยำสองข้างมันสิแซ่บ
ยำข้างเดียวแหละ แซ่บคือเก่า
บรรยากาศช่วงแลงๆ บรรยากาศกำลังดีพี่น้อง
มื้อนี้เอาเบิดมื้อ
เอ้า เป่งน้ำให้ น้ำมันทั่วไฮ่อยู่ ฮ้อนเอาแล้ว
บ่ทันฮอดแจหนึ่งซ้ำ
อ๋อ
มือหยิบใส่ของ
เล็บมือนางมาเด้อ เอิ้นแบบสุภาพ <laughs> เอิ้นแบบสุภาพพี่น้อง กรุบๆ เนาะ เหมือนย่าง เอามาให้กันพี่น้อง เอาว่างก่อนเนาะ ยังอีก
มื้อใดหนาวๆ ซะก่อน
ยังก็ไก่ KFC พี่น้องเอ้ย บ่าวเฒ่าขอหลายๆ ขอนำหลายๆ พี่น้อง
ถ้ากินลงไปมันสิได้แค่ตอนเดียวอะติ มันสิแอดอักๆ
แนวทอดแนวมันจังได๋ ยอมอีหลีเด้อพี่น้อง ตัวนี้ ก็ฟังนะ
คนนั่งอยู่ นั่งอยู่คันแทใกล้ๆ ผมก็ยังได้ยินเสียงกุกกุกกุก เนาะ มีแต่ตอนใหญ่ๆ อันนั้นจะบ่เล็ก
บางคนเพิ่นก็มักกับไอ้เงาะขิงดอง แต่ว่ามักกินกับผักก็แซ่บนะพี่น้อง
เอา ซดแจ่วให้เพิ่นเบิ่งแหน่
ไป มันสิเบิด
<laughs> เอา ล้างให้ละ
มันสิเบิด
มันสิคาว
คาวเดียวเบิด
เออ บ่แหลก ลืดเอาโลด ลืดเอาซื่อๆ โลด บ่แหลก ลืดเอาซื่อ
ๆ เป็นนักฟุตบอลแพ้เด้เจ้า
ฮะ
เป็นนักฟุตบอลนี่แพ้เด้เจ้า
เป็นหยัง
เตะเข้าโกล
เตะเข้าโกลมันคือสิแพ้
โอ้ เตะเข้าโกลเจ้าของเด้ ว่าคือจูนะ ปัดหูอยู่ไวๆ มันงอโค้งเว้ย มันมี เฮ็ดจั่งซี้ เอาข้างบนน่ะ
แม่นน้ำบ่อาบ
น้ำบ่อาบ มันมีตอม
แต่คอยเพิ่นอาบดูหลายมดกัด
มันครัวมันขึ้นมา
ว่าสิยืมบ่วง เอาไป
พี่น้องครับ บางท่านเพิ่นว่า ช่วงสถานการณ์แนวนี้ คือยุคช่วงของโควิด เป็นหยังคือบ่กินคนละถ้วย เพิ่นว่า อ้าว พี่น้องครับ ผัวกับเมียอยู่นำกันกินคนละถ้วย แม่นบ่ แม่นบ่
ข้อยบ่รังเกียจเจ้าดอก เห็นบ่ บ่วงไง กินอันเดียวกันโลด
ความกรุบหม่องใดมันสิสู้หูหมูน่ะ
กระดูกอ่อน
ครับบ่
มื้อนี้พี่น้องหลายท่านเพิ่นคือสิโชคสิหมานอยู่เนาะ
พี่น้องหมานกันบ่เนาะครับมื้อนี้ เอ้า จั่งใดครับ มันหมานพี่น้อง
ผู้ใดหมานก็ดีใจนำ ผู้ใดบ่ได้งวดนี้ก็งวดหน้ายังมี
งวดหน้ายังมีพี่น้อง บ่ต้องไปโศกเศร้ามัน ซื้อแนวกินกับซื้อขนมให้ลูกนี่คิดยาก ซื้อเลขนี่
คิดยากคือกัน คิดยากคือกัน
ซื้อเลขคิดยากบ่
เอา ก็ซื้อมันซื้อหน่อยนี่แหล้ว คิดอยากใส่หลายแล้วมันคิดยาก มีจักแม่
มื้อนี้ข้อยคือกินผักหลาย มันผักมันงัวมันควายเว้ย
เอา
เอาขอจดนี่เด้อ ใส่บ่วงเดียวกันบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ
เนาะ โอเค
อื้อหือ น้ำยำ
หอยสวย
แซ่บ
ยำบ่ได้ นี่เรือหลุดอ่ะ
ใช้อาปากเลย มีแข้วอยู่ ยังสิยำบ่แหลก
แข้วบ่คมเนาะ แข้วบ่คม
ไปฝนสิ เอาลูกสี <laughs> พี่น้องอย่าไปหาเฮ็ดเลยครับ
กระดาษทรายมาฝน มาขัด
ความเข้าใจคือเอากระดาษทรายเอาลูกสีมาหาบ่ได้ครับพี่น้อง แข้วคนเฮามัน
มันบ่คือเหล็กคือ
แม่น
ไม้
เข้าไปสูนแล้วมันสิเจ็บฮอดทนฮากฟัน ขวดเพิ่นถืกเลขบ่ข้างบน
แปงๆ ฉลองบ่จัก
ขวดคือขับรถมาคือป้องแป้งป้องแป้งครับ หมอมันกรุบกรุบ ยำเนี่ยมึง
บ่กรุบเขาก็ยำมาแล้ว
ยำเนี่ยมึง
กัดหูหมูนี่บ่ขาด แต่ว่ากัดหูเจ้านี่ขาดอยู่บ่เจ้า
ปาด
บ่ขาดก็สิหยันเอา
โอ้ย ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง
จ้ะ เหลือสองตอนมันเจ้า ยำบ่แหลก คอยยำพี่น้อง ย่านยำบุงแก้มเจ้าของ <laughs>
โอ้ น้ำจิ้มก็โพดอ่ะ
น้ำจิ้มตัวใด มา
แข้วข่อยมันก็บ่คมปานใดอะ
บ่คมปานใดบ่ เบิ่ง เบิ่ง
<laughs>
เอานิ้วมือเข้าเบิ่งดู
บ่ได้ บ่ได้ เดี๋ยวมือกุด
บ่ เอานิ้วนี่ เอานิ้วนี่
นิ้วงัว ของแท้พี่น้อง นิ้วงัว พี่น้องว่ามีจักนิ้วครับ ห้านิ้วเด้อพี่น้อง มือบ่าวเฒ่าบ่ได้พิการ ก็ยังห้านิ้วคือเก่า บ่แม่นสามเด้ <laughs> คำสุดท้ายเมียงาม
โจ้ไว้เฮิงๆ โจ้ไว้เฮิง
สโลว์
<laughs> เมียงามนะโจ้ไว้เด้อ แน่ อย่าถูแฮงเด้อติล่ะ บัดเทื่อเฮาอันนั้นเพิ่นว่าฮ้ายเฮาเด้
บ่ปานใด
มันบ่จวด
น้ำจิ้มโอเคอยู่ แต่ว่าความเผ็ดบ่ปานใด
นั่นล่ะ มันบ่จวด เผ็ดบ่จวด
อื้อหือ
หน่อยใส่
น้ำใส่หอยล่ะ
หอยสระอำ
จวดบ่จวดก็เบิดล่ะพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ ครับพี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศในมื้อแลง อยากให้พี่น้องมาเห็น อันทุ่งนามันเขียวนะครับ ทางหน้านี่เขียว กำลังเข้าเขียว คันสิหันไปทางพุ้นมืดครับพี่น้อง ก็เลยหันเข้าป่าไผ่ <laughs> นี่กอไผ่ข้างหลัง
หันเข้าป่าเข้าหนามหมากจับ
หันเข้าป่า หันเข้าหนามหมากจับนะครับ มื้อนี้ก็แซ่บๆ ฝนคือสิไปเลยละมั้ง มื้อวานนี่ฮ้องบึมบั่มบึมบั่มอยู่ เกือบบ่ทันมื้อวานนี่ <laughs> เอาไปมาพอบ่มาซ้ำนะครับ มามื้อนี้เงียบกิ๊บเลย เอ้า กะอย่า เดี๋ยวก็มาดอกเนาะพี่น้องเนาะ ฮอดยามฝน แปดสองหนบ่ปีนี้
แปดสองหน
แปดสองหนนะครับ แต่คนบ่สองใจเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นอยู่
มันหลายกว่าหั่น <laughs> เออ แม่นบ่ มันหลายกว่าหั่น <laughs> อ้าว เว้านัวหัวม่วนครับพี่น้อง อ้าว ขอบคุณหลายๆ นะครับ พี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชม คลิปนี้กินย่าง
ย่างหูหมู
หูหมู
ยำเล็บมือนาง
ข่อยย่านข่อยเว้าผิด ย่างหูหมู ยำเล็บมือนางนะครับ กะแซ่บๆ ฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวแหน่เด้อครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ